The heart of this world is darkness.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Earth Lifestyle Channel นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเป็น Lorion นะครับผมนะครับ mage กลางที่ ตอด damage ระยะไกลได้โคตรแรงเลยนะครับ แล้วก็มีการช็อตเป๊ะปะเป๊ะปะเป๊ะปะน่ารำคาญจุกจิกจู้จี้นะครับ ก็เกมนี้ไม่ได้เล่นเป็น jungle นะครับ เนื่องจากว่ามีเพนระดับจังหวัดเนี่ยดูชื่อเขาซะก่อนนะครับเพน AI คนมัน fever แล้วก็มีมาหลอดระดับจังหวัดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ ผมจะชนเลนกลางกับทิวเลนนะครับ ก็ อันนี้ที่เลือกเป็น Lorion นะครับ เนื่องจากว่าตัวทิวเลนเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็น mage นะครับรายการเดินของมันเนี่ย ก็จะอยู่ในเลนใช่ไหมล่ะนะครับ มันจะไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์อะไรเรามาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว Lorion เนี่ยมันสามารถใช้ skill หนึ่งนะครับ ได้ 3 จังหวะคือปล่อยแล้วก็ให้ไปอีกที่นึงแล้วค่อยวกกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถไปปล่อย skill หนึ่งเนี่ยไปเช็คในพุ่มได้ นะครับ ประกอบกับตัว ulti นะครับ ulti เนี่ยก็สามารถที่จะยกนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะมีช็อต ยกสวยๆให้กับทีมหรือเปล่านะครับ แต่ที่น่ากลัวสุดก็คือคิวเลนนี่แหละนะครับคิวเลนเนี่ยถือว่า จี๊ดสุดเลยนะเพราะถ้าเกิดเรา
Welcome to Arena of Valor.
จังหวะไม่ดีก็คือโดนไหลตายได้เลยนะครับ ส่วนตัว rune นะครับ Desolate Spirit Stain เหมือนเดิมนะครับ นี่เป็น rune มาตรฐาน mage เลยนะครับส่วนพลังแฝงที่ผมใช้นะครับ
Prepare to engage.
ก็จะเป็นตัว พลังแฝงโล่นะครับ พลังแฝงโล่สีทองนะครับ แล้วก็เอามา1แดงนะครับ ที่เป็นไฟแล้วก็เอามา เป็นตัว
I will make darkness the only absolute. I will make the world surrender.
โอ๊บนะครับเพื่อที่จะ เล่นจังหวะสักหน่อยครับ นี่นะครับ 1 2 แล้วก็ดึงกลับ3นะครับ
No stopping me.
เพราะฉะนั้นแล้ว skill หนึ่งเราเนี่ยมีประโยชน์มากๆ ใช้เช็คพุ่มได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระยะต่อที่โคตรไกลเห็นไหมครับทิวเลนมันจะต้องเข้า creep ถูกไหมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตอดได้อย่างน้อยเนี่ย1-2 ครั้งแน่นอน ซึ่งนั่นก็เจ็บแล้วนะครับ
I long for power.
ต้นเกมเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ผมกลัวเขานะ ไม่ใช่กลัวมันมา combo เลยนะ แต่ว่า ไม่อยากเสียเลือดก่อนเข้าเลนนะครับนี่ก็ดึงไปดึงมาดึงกลับนะครับ ตอดไปเรื่อยๆ นะครับ คือมันใช้ skill 2พร่ำเพรื่อมากเลยนะไอ mage ตัวเนี้ยไอทิวเลนตัวเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองแล้วว่า step ผมน่าจะ พอยันได้อยู่นะครับอ่ะทีนี้ถ้ามาเล่นเป็น Lorion นะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้เลยก็คือ mechanic การเล่นของมันนี่แหละนะครับ คือ skill หนึ่งจะเป็นการปาไปปามาใช่ไหมครับ ซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยมันจะ combo ให้กับทุก skill เลยนะครับ Lorion เนี่ยแต่ว่าไม่ได้อัพนำนะ เราจะอัพเป็น skill ได้แย่ง creep มาตัวหนึ่งครับ เราจะอัพเป็น skill 2นำนะครับ เพราะว่า damage ของมันอยู่ที่ skill 2และเพนเข้าแล้วจังหวะนี้ยังไงทิวเลนเหรอทิวเลนเหรอแล้วยังไงมันไม่ใช่ทิวเลนดิคิวเลนโอ้โหตื่นเต้นเก้อเลย แล้วก็ skill 2นะครับถ้าสมมุติเราอยู่เฉยๆเนี่ยแล้วกดมันจะช็อตแล้วจังหวะนี้ผมยกไป แล้วดึงกลับมาแล้วมี damage ตลอดเลยนะดูดินะครับเราเพ้นเข้าเลย ยังไงเลือดมันร้อนเอ้ยวงทิวเลนวงคิวเลนโอ้มีทั้ง มันมีทั้งทิวทั้งคิวแหละเกมเนี้ยโอ้ลำบากการพากย์อีกนะผมจะพยายามพากย์ไม่ผิดนะ <laughs> นะครับอ่ะกลับมาที่ตัว skill นิดหนึ่งนะครับตัว skill 2เนี่ยถ้าสมมุติเรากดเลยนะครับมันจะทำการช็อตรอบๆแต่เงื่อนไขคือ ไม่ใช่กดแล้วมันจะทำงานเลยนะครับ skill 2เนี่ยถ้าเรากดเฉยๆจะต้องมี creep มีฮีโร่อยู่รอบตัวเราหมายถึงฮีโร่ศัตรูนะครับมันถึงจะทำงานแล้วก็จะช็อตเป็นรอบตัวเปี้ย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 นี่แหละนะครับ อ่ะแต่ถ้าเกิดเราสังเกตนะครับเมื่อผมใช้ skill 1ไปเนี่ยรูป skill 2จะเปลี่ยนไปซึ่ง ถ้าสมมติเรา skill 1แล้ว skill 2มันจะทำการพุ่งไปหาไอ้ลูกแก้วดำที่เราวางเอาไว้ณตำแหน่งตรงนั้นซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถดูดเลือดแล้วก็ช็อตนะครับได้แรงขึ้น นะครับประมาณนี้ส่วน ulti จะ combo กับอะไรของมันเนี่ยโอ้ยทิวเลน อ่ะ combo ของตัว Lorion นะครับก็คือกด ulti ให้ช็อตรอบตัวก่อนนะครับ ulti เนี่ยมันจะชาร์จบีบบีบ
An ally has been defeated.
บีบบีบบีบปุ้มแล้วค่อยยกขึ้นนะครับแต่ถ้าเนี่ยเห็นไหมมันจะช้าก่อนแต่ถ้าเรา combo กับ skill หนึ่งนะครับมันก็จะสามารถ move ไอตัว ulti เนี่ยไปยังตำแหน่งของ skill หนึ่งได้นึกออกไหม move ไปยังตำแหน่งลูกแก้วนะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยมันก็จะไปยกไกลๆได้นะครับเพราะฉะนั้นที่เราเห็นในการงานแข่งอะไรแบบเนี้ย trick ก็คือว่าเราจะเอาลูกแก้วไว้ข้างหลังกด ulti เสร็จปุ๊บค่อยโยงลูกแก้วไปข้างหน้าหรือไปตำแหน่งที่เราจะยกนะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถมองเห็นจุดที่ ไอ้ลูกแก้วเรากับ ulti เนี่ยมันจะไปยกได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นตัวที่ถือว่าเล่นแล้วก็มีกิมมิคเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหมพอผมกด
An enemy has been defeated.
skill 2แล้วกด skill 1เห็นไหมครับลูกแก้วเนี่ยมันก็จะไปช็อตแป๊บๆกระจายกระจายทั้งคู่ด้วยนะครับถ้าเราใช้แค่ skill 1นะครับมันต้องโดนลูกบอลเรามันถึงจะช็อตนะครับแต่ถ้าเกิดเรากด skill 2ชาร์จปุ๊บนะครับแล้วก็ปล่อย skill 1ไปเนี่ยลูกบอลเราเนี่ยจะช็อตไกลขึ้นนะครับจังหวะนี้ผมก็ดูแล้วว่า เอาละคิวเลนมันต้องประมาณนี้ปึ้งโดนไหมไม่โดนนะครับอันนี้ไม่โดนไม่โดน ถ้าโดนนี่เมื่อกี้ก็คือว่าโดนยกปุ๊บสกัดเข้าต่อยปุ๊บไม่น่าจะรอดนะคิวเลนนะ เอาละนะครับเกมนี้ก็ต้องบอกว่า เราตัวเราเนี่ยนะครับตัวเรามีผลกับเกมในการที่จะ set up นะครับ set up จังหวะ fight นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องใจเย็นๆนะครับอันนี้ก็ผมก็ต่อเป็นทิวเลนไปก่อนเนี่ยเห็นไหมทิวเลนมันโดนจนมันขี้เกียจโดนแล้วอะนะมันยอมเสีย skill 2หนึ่งครั้งเพื่อหนีเรานะครับ แล้วเลนล่างอย่างบวกแล้วไง
An enemy has been defeated.
มันเข้าเราไม่มี ulti อะเราไม่มี ulti ครับไม่เป็นไรแค่ skill 1วับไปวับมาก่อนแล้วกด skill 2ตามไป
Ally has been defeated.
ตามไปยังไงเอาแล้วมาแล้วครับ assist 1ครับ
An enemy has been defeated.
เพนเล่นดีมากครับสมแล้วที่แบบเขาเพ้นจังหวัดเลยนะแล้วเอ้าแล้วก็มาทำไมเนี่ยอ๋อมันมีเพื่อน โอ้ยนี่ผม skill หนึ่งไม่ทันนะ ที่จริงถ้า skill หนึ่งทันนี่โดนยกนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยมันโดนเพราะว่าไอตัวช็อตนะ ก็ไม่เป็นไรครับก็ได้ kill มาแล้ว1 kill นะครับ save เพนด้วยนะไม่ให้เพนตายนะครับ ที่จริงเนี่ยเราน่ายกให้โดนนะถ้ายกโดนก็น่าจะสวยกว่านี้อ่ะส่วนตัว item นะครับไม่แนะนำให้ออกเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับแนะนำเป็นรองเท้ากัน CC นะเพราะว่าตัว Lorion เนี่ยเป็นตัวที่จะต้องเอาตัวเองเข้าไปคลุกวง fight เพื่อ skill 2ให้แรงขึ้นถูกไหมครับเพราะงั้นผมแนะนำเป็นบูทกัน CC นะครับส่วน item เนี่ยก็จะเป็น Agony แล้วก็เป็นตัดเลือดนะครับไม่แนะนำให้ออกอย่างอื่นในต้นเกมนะครับแนะนำแค่2อย่างนี้ Agony เนี่ยมันเป็นแบบช็อตใช่ไหมแป๊บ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 เหมือนกันแล้วตัวเราเนี่ยก็เป็น skill สายช็อตแบบแป๊บแป๊บแป๊บเหมือนกันนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยมันจะช็อตแรงขึ้นนะครับแล้วก็ช็อตเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดจาก Agony ด้วย ก็จะทำให้ skill เราเนี่ย โคตรน่ารำคาญเข้าไปอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเทคนิคก็คือเนี่ยเห็นไหมปุ๊บยกไปมันไม่โดนเห็นไหมมันพยายามจะหนี skill เราแต่ว่ามันก็เจอเพนเจออะไรซ้อนแบบนี้นะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยคือตัวมันเนี่ยอันตรายมันเขาเรียกไงนะมันก็เสียจังหวะได้ง่ายนะครับ นี่เพนก็รอดนะครับเราก็ save เพนไปนะได้คิวเลนมานะครับ อันนี้ดูจังหวะก่อนนะ Lorion เป็นตัวที่ต้องคิดเร็วทำเร็วนะครับเดินเกมเร็ว ulti พลาดไม่เป็นไรครับ ulti พลาดไม่เป็นไรขอแค่เรามั่นใจจังหวะไหนก็ยกไปเลยนะอันนี้ผมก็กด skill หนึ่งแล้วก็ skill 2เข้าไปเคลียร์ creep นะครับก็จะทำให้สายฟ้าช็อตรอบตัวแรงขึ้นแล้วเวเลสเนี่ยโอ้โหเวเลสนี่โคตรเป็นอะนะครับเพราะงั้นเรากำลังเจอตัว offlane เก่งๆนะเนี่ยเห็นไหมผมจะ skill หนึ่งเข้าไปเช็คพุ่มนะครับแล้วก็กดดักอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเวลาเล่น Lorion เนี่ย mindset ในการเล่นของเราก็คือว่าการดักนั่นเองนะครับต้องดักเก่งๆอาจจะไม่ได้ดักพุ่มเหมือนการเล่นตัว jungle แต่ว่า ในจังหวะดักของเราเนี่ยก็ combo เดียวเนี่ยโอ้ mage กับ carry ก็เจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ยโดนยกปุ๊บสร้างจังหวะให้ทีมด้วยเอาแล้วด้านล่างยังไง โอ้ยเทียวเข้าไหมเทียวเข้าไหมกด ulti ปุ๊บ1 2 3ปุ๊บโอ้ยไปได้อีตัวโอ้ยแล้วผมกดเข้าไปแล้วกดเข้าไปแล้วยังไง flick ออกมาก่อนทำจังหวะ flick ออกมาก่อน up skill 2นำนะครับ up skill 2นำแล้วลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วครับแล้วมาช็อตเทล นะครับ นี่แล้วก็ปาไปอีกปาไปอีกช็อตอีกช็อต นั่นแหละนะครับเพน triple kill นะครับโอ้โหโคตรเอาอ่ะ แล้วก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ถ้าไม่โดนยก ได้ด้วยนั่นแหละนะครับ โคตรเท่อะครับ 2 kill แล้วนะจังหวะนี้นะ อะไรนะ
Your team has destroyed a tower.
อะไรไม่รู้ว่ามันพิมพ์อะไรบ้าปากคือปากคือออกอะไรก็ <laughs> ด่า offlane แน่เลย
I need backup. Attack the enemy tower.
อ่ะเราก็
Dragon and Slayer have evolved.
มา set up กันต่อ นะครับ อ่ะแล้วก็อีก item หนึ่งเลยนะซึ่งจะเป็น item แบบว่าชิ้นที่4เลยนะครับ แบบแนะนำเลยนะไม่4ก็5นะครับ Arctic Orb ครับเมื่อกี้เนี่ยที่ผมใช้ไปเป็นของพลังแฝงที่เอามาถูกไหม แต่ว่าตัว Lorion เนี่ยนะครับถ้าสมมุติเรากด skill ให้ช็อตรอบตัวอะไรไปแล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ย เรากด Orb เนี่ยนะครับไอตัวแข็งเนี่ย มันจะยังทำ damage นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Lorion เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบว่าเข้าไปแล้วเล่นเชิงเล่นแง่เล่นเหลี่ยมได้นะครับอีกทีมเนี่ยจะเสียจังหวะไปเลยนะเวลาเจอแข็งเจอพวก step ประมาณนี้นะครับ นะงานแข่งเขายังใช้อะครับนะอ่ะ ก็ตอนนี้ก็เพนคิวรัวๆไปเลยนะครับเราก็มาป้องกันกันนะครับ Lorion เป็นตัวที่กันกลางได้ถือว่าโอเคเลยแล้วเพนเข้าครับเพนเข้าโอ้โหทิวเลนตายไปเลยอะ โอ้โหเพนฟันตัวขาดไปเลยอะ โอ้โหโคตรเอาอะแล้วยังไงข้างบน ไหนอยู่ไหนไม่รู้อยู่นี่หรืออยู่นั่นเห็นไหมนะครับเราจะสามารถใช้ skill หนึ่งเช็คได้นะคือตอนเนี้ยเราเดี๋ยวเราออกเป็นอาโกนี่ใช่ไหมแล้วเราออกตัดเลือดนะครับพอเราออกตัดเลือดเนี่ยไอการช็อตแป๊บๆเราเนี่ยมันช็อตเป็นวงซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะตัดเลือดวง fight ทุก fight ได้เลยนะครับ fighter เนี่ยก็เลยจะไม่ค่อยชอบ Lorion เท่าไหร่นะครับถ้าแบบไม่ใช่ fighter ที่มี skill วุบวับล้วงเข้ามาหามันได้เนี่ยนะครับเพราะงั้นก็จะเสียเปรียบ Lorion จากระยะเยอะมากนะครับ อ่ะก็เกมนี้เราก็มีเวเลสนะครับแล้วก็มีตัว ลัมเบอร์นะครับโอ้เล่นลัมเบอร์ Earth Spirit ไปแล้วยังไงเราก็เข้าไปเลยครับ มันมาไหมเอาละ ulti ปุ๊บอ้าวเป็นคิวก่อนอีกแล้ว โอ้ให้ตายเหอะ เพ้นอย่างเอาอ่ะแล้วเนี่ยคือทิวเลนเห็นไหมทิวเลนมันไม่ได้เฉิดฉายเลยครับเกมนี้โอ้ยฟันเรานะเมื่อกี้นะฟันไม่เข้าอ่ะน้อง โดนช็อตนี่คือดูดเลือดก็ไม่ขึ้นนะคือตัวคิวเลนเนี่ยเวลามัน ulti ใช่ไหมมันจะขึ้นเด้งเลือดใช่ไหมครับถ้ามันโดน skill เราเนี่ยคือมันเด้งเลือดน้อยลงด้วยนะเพราะงั้นแล้วเนี่ยตัวเรานี้แบบ โคตรน่ารำคาญเลยนะครับจังหวะนี้เราขึ้นมาซ้อนก่อนครับเผื่อ คิวเลนอยู่โอ้โหแล้วเทลอย่างแหลมยังไงอะครับเรียบร้อยเนี่ย combo ประมาณนี้เลยนะครับและจะบอกว่าตัวเราเนี่ยไม่ค่อยกลัวตัวล้วงนะเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยกด skill 1ไปวางปุ๊บใช่ไหมแล้วกด skill 2มันก็จะพุ่งหนีไปเลยนะครับ
Destroyed a tower.
เอาไว้พุ่งหนีพุ่งเข้านะครับพุ่ง fight ยิ่งพอเรามี Arctic Orb เนี่ยอีกทีมหนึ่งเสียจังหวะนี้โอ้โห นะเป็นตัวที่สามารถทำจังหวะให้ทีมได้ทุก fight เลยนะครับ cooldown ulti เนี่ยต้องถือว่าไม่น่าเกลียดไปนะครับไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปสามารถที่จะมี ulti ในเกือบทุก fight นะครับ cooldown อยู่ที่ประมาณ20วิกว่าๆนะถ้า ผมจำไม่ผิดนะ อ่ะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย item เราก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับ อีกทีมก็ไม่ค่อยกล้าโชว์ตัวแล้วนะเพราะว่าเวลาเรากด skill หนึ่งเนี่ยแค่ skill หนึ่งเราไปลากผ่านเนี่ยก็คือมันโดนทั้ง Agony แล้วก็ตัดเลือดไปแล้วนะครับเอาแล้วยังไงแล้วยังไงลัมเบอร์ยังไงยังไงกด skill หนึ่งปุ๊บอัด skill สองปุ๊บ skill หนึ่งไปด้านหน้าไปด้านหลังยังไงแล้วกด ulti ไปอีกหนึ่งช็อตแล้วก็ยกขึ้นไปโอ้โหเป็นไง เล่นแง่เล่นเชิงครับแล้วเราก็เป็นไงเห็นไหมสร้างจังหวะด้วย flicker อีกรอบหนึ่งโอ้โหอีกทีมตายไปสี่เลยครับ เพนเราก็แบบว่าโอ้มันรอจังหวะให้เราเปิดอยู่แล้วนะ สุดยอดจริงนะครับแล้วก็เกมนี้ต้องชมมาหลอดอ้วน
My God!
ไอคิวเล่น โอ้โหนี่ทีมเราซ้อนอยู่นะแบบ นี่คิวเลนถือว่าพลาดไหม มันฆ่าเราได้แต่ทีมมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ ถือว่ามันไม่พลาดแล้วกันนะมันเอาเราไปได้แต่ว่ามันเสียป้อมกลางนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะยับยับรัวๆยาวๆ ในจังหวะนี้ยังไงครับปิดเกมได้หรือเปล่า ปิดเกมได้ไหมอุ้ยเพนโดนอุ้ยเพนโดนฟรี เฮ้ยเพนฟรีเกินแล้วอะไรเนี่ยแจ้งเตือนโอ้
Retreat.
เอาแล้วยังไงวะเนี่ยเอาได้อาติโอมาแล้วยังไงโอ้ยทีมเราเหลือ2คน โอ้ตัว damage หายหมดเลย เพนบอกแค่นี้จบไม่ได้ แต่ก็จริงนะเมื่อกี้อ่ะเอาจริงนะคือตัวคาเฟนี่อ่ะมันน่าเข้าโอ้แล้วเป็นโอ้ นั่นลัมเบอร์โดนแค่ skill หนึ่งอันนั่นน่ะดูดิเลือดหาย เป็นโดน <laughs> แล้วกด ulti ไปปุ๊บเรียบร้อยได้โอ้โห ทิวเลนตามไปเลยแล้วยังไง ulti ว่า โอเค ยกไปปุ๊บปั๊บ ไม่ทัน แต่อีกทีมจะตายแล้วมาหลอดยังไงโอ้โห เอาว่ะเอาว่ะแล้วมาแล้วครับคาเฟนี่คาเฟเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เรื่องผมพิมพ์เลยนะ carry เอาหน่อยเพนเล่นดีแล้วใช่ไหม ชมหน่อยชมหน่อยชมหน่อยเดี๋ยวลูกพี่หัวร้อนอยู่นะชมสักหน่อยแต่จะบอกว่าคาเฟนี่เมื่อกี้นะครับมันน่าเข้าไปปิดบ้านได้ตั้งนานแล้วนะครับเอาจริงๆอ่ะ อ่ะเราเพ้นตามต่อครับ เพ้นตามต่อเพ้นตามไม่หยุดแล้วตีตีตีลัมเบอร์ยังไง สั่งจริงพ่อคุณ คือต้องบอกว่าคาเฟนี่ไม่เป็นงานนะเอาจริง ใช่ต้นเกมคุณอาจจะแบบว่าไม่ตายอ่ะเนาะอะไรแบบนี้นะครับ แต่คาเฟนี่ครับ คุณควรจะเข้าไปปิดบ้านพร้อมเพ้นตั้งนานแล้วครับ ถูกไหม damage ของคุณเนี่ย ตอนไม่กดเลเซอร์เนี่ยยิงเร็วที่สุดในเกมแล้วครับ อันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าผมก็เห็นด้วยกับเพนนะครับ ไม่ใช่เพราะเพนค่าเยอะนะ แต่เพราะว่าจังหวะที่หน้าเข้านะครับคาเฟนี่นั้นไม่เข้า และจะสังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาเปิด ulti ศาสตร์แล้วเข้าไปกลางดงคู่ต่อสู้โดนคิวเลนตี อันนั้นไม่ใช่วิสัยของการเล่นคาเฟนี่ครับ นะ เพราะงั้นแล้วเนี่ยเราต้องดูความเหมาะสมด้วยนะ ใช่คุณเป็นแค่คือไม่เกี่ยวนะครับว่าเป็นตำแหน่งไหน ไม่ใช่ว่าคุณไม่ตายแล้วคุณเล่นเก่ง ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวเลย ถ้าการเสียสละทำให้ทีมได้เก็บ 5 เก็บ 4 คุ้ม นะครับ แต่อันนี้เนี่ยคือโอ้โหคาเฟนี่เล่นแบบไม่เข้าไม่เอาเลยครับ เนี่ยเกาะติดมาหลอดก็ถูกครับ คุณก็เดินถูกนะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณไม่ตายแล้วแปลว่าคุณจะถูกนะ เอาแล้วนะครับ เก็บได้แล้วยังไงเสร็จไหน 1 2 3ตู้มไม่มีใครเข้าอันนั้นเราก็ไม่เข้านะครับ ไม่มีใครเข้าก็ไม่เข้า โอ้แล้วลัมเบอร์นี่มันเดินแบบเดินสดเดินสดหรอเดินสดหรอ เดี๋ยวเจอกันอ่ะกด skill 2ไปครับช็อตล้างคีไปแล้วโอ้โหมันเดินไม่พักเลยเว้ย เฮ้ยดูดิโคตรเอาอ่ะเอาดิทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะโดนหมดอ่ะ ตัวเรานี่คือเอาเยอะได้นะครับเอาเยอะได้นะเรามี skill 1เข้าออกได้นะมี flicker หนีนะมีโอฟด้วยนะ เพราะงั้นแล้วนะถ้าอุปกรณ์พร้อมนะครับเราก็เข้าสักหน่อยเถอะแล้วยังไงจังหวะนี้เอาดีช็อตช็อตไปช็อตอีก นั่นแหละ นะครับ ตัดเลือดอะเอาดีแทงก็แทงดีโอ้ยแล้วทำไมมันเข้าแบบสิ้นหวังอย่างนั้นนะแล้วจังหวะนี้ยกไปตูมยก3เนียนกริปเนียนกริป โอ้ kill 5 assist 10เอาบูเลยละกันจังหวะนี้มาดิคิวเลนก็คิวเลนอะ ชนได้หมดอะตอนนี้มีโอฟมีฟิกเว้ยไม่กลัวเว้ย อ่ะ เนี่ยครับกด skill 2ก็ลาก skill 1ปุ๊บไปปุ๊บมานะครับก็เคลียร์ creep อย่างรวดเร็วและจังหวะนี้ได้มงกุฎมาแล้วครับผม เอาว่าเลือดเต็ม mana เต็มมีปั๊บฟ้าแล้วจังหวะนี้ยกไปเลยครับยกขู่ให้มันหนีให้มันชิ่งให้มันอะไรก็ว่าไปได้ป้อมล่างมา1ป้อม แล้วยังไงโอ้ฟูเซเลตฟูเซเลตปั๊บเรียบร้อยกด skill 1ดักไปดักมาครับคือเวลาวง fight แบบนี้ผมบอกเลยบางทีมันมองไม่เห็น skill เรานะ จังหวะมันชลมุนอ่ะเห็นไหมเนี่ยโดนหมดแล้วเราก็ไปโอบไว้โอบไว้แล้วจังหวะนี้ flicker มาเฮ้ยโดนบล็อกดิ เอา assist 11อ่ะยังไงคาเฟนี่เอาหน่อยเว้ย แล้วสกัดอย่าเข้าทีละตัวดิโอ้โห ไม่เป็นไรได้มา2ป้อมอย่างคุ้มไม่แตกก็พอในคลิปบนเข้าด้วย โอ้โหคาเฟนี่คาเฟนี่ แล้วโอ้โหมันชอบ ulti จังว่าคาเฟนี่อ่ะมันเปิดเลเซอร์ยิงแล้วถอยแบบออกมาก็ได้เมื่อกี้อ่ะถูกไหม เนี่ยผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเล่นคาเฟนี่กันหรือเปล่านะคือตัวมันยิงยิงยิงเสร็จปุ๊บกดเลเซอร์กด ไอตัว boost ใช่ไหม skill 2ปุ๊บกด skill 1ยิงปังปังแล้วก็กด skill 2ออกเงี้ยมันก็ทำได้อ่ะแต่ตัวมันนี่แบบยิงธรรมดากับ ulti อย่างเดียวเลยอะไรของมันวะ อ่ะจังหวะนี้ผมก็ออกเป็น Evil Secret นะครับเพราะว่าอีกทีมนึงเนี่ยไอ้พวกตัวบางๆทิวเลนพวกคิวเลนพวก เทลเนี่ยมันไม่มีใครออกในส่วนของทอยมากันเลยนะเพราะงั้นผมก็จะออกเป็นตัว Evil Secret นะครับ คือ Evil Secret กับ ตัว Staff of Nu นะครับถ้าอีกทีมแทงเยอะนะครับแนะนำไป Staff of Nu นะครับเพราะมันเจาะเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Evil Secret นี้มันจะแบบลดเกาะตรงๆแล้วจังหวะนี้ยกอีกยก3สยองหวานไปแล้วพูดไม่ถูกแล้วจังหวะนี้แล้วยังไงมันยังไงอีกมันยังไงอีกช็อตช็อตช็อตเอายังไงทิวเลนทิวเลนคิวเลนคิวเลนคิวเลนยังไง เอาดิมานี่ มานี่ เอาดิ มาดิไม่กลัวเก็บ4ครับผม นะ kill ไป5 assist 15ครับ แล้วโอ้โหแล้วมาหลอดไล่คิวเลน เอาวะจบได้แล้วจังหวะนี้ไม่จบก็ร้องแล้ว กด skill 2ไปกด ulti ไป1 2 3ดักยี่แล้วถ้ามันไม่ dash นะ มันได้ลงไปคุยกันแล้วมะม่วงแล้วเรียบร้อยครับเกมนี้ สกอร์ยังจัดนะ5-35นะครับแม่สู่คูณกันเลยทีเดียว นะครับมาดูว่าเราได้ MVP หรือเปล่า เอ้ยไม่ได้โอ้ได้อันดับ4ด้วยเหรอโอ้แต่จริงเอาเกมนี้ให้เพ้นไปเถอะนะครับเขาเล่นโคตรดีเลยนะแต่จะบอกว่าถ้าไม่มีเรามันก็ไม่ได้ฆ่าง่ายขนาดนั้นนะครับอีกทีมนึงอะนะอ่ะนะครับถ้าไงเกมนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็มาเล่นเมจโชว์กันบ้างนะครับ อ่ะเกมหน้าจะเป็นตัวอะไรนะครับไว้ติดตามเจอกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไปนะครับผมสวัสดีครับ